สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักและคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาเลยนะคะ ว่าทำอาหารกล่องเนี่ยทำทุกๆวันแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายจำเจซ้ำซากอยู่กับเมนูเดิมๆนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปทำเมนูพิเศษนะคะ ที่จะทำให้เมนูกลางวันข้าวกล่องเราเนี่ยไม่เบื่ออีกต่อไปค่ะ เมนูนั้นก็คือสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะเมนูสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่ จะเป็นยังไงนั้นตามเบลเข้าไปดูเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับพี่ต่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังประสบปัญหาเลยนะคะ ก็คือว่าน้องๆเนี่ยไม่ค่อยจะยอมทานอาหารกันเขาว่าเบื่อหน่ายจำเจกับอาหารมื้อเดิมๆกัน พี่ต่ายมีอะไรแนะนำให้กับเราบ้างไหมคะ
ค่ะก็เมนูอาหารน้องๆเขาจะแบบชอบต่อต้าน อาจจะแบบมีอ่าวันนี้ทานอะไรดีคะไม่เอาหนูไม่อยากทานอะไรเงี้ยเราก็เอาโอเควันนี้เมนูเดิมลูกแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นให้เขาหน่อยนึง
อืม พิเศษมาหน่อย
ใช่แล้วก็เตรียมพวกพิมพ์อะค่ะ
อ๋อพิมพ์
ใช่เป็นรูปดอกไม
เป็นรูปต่างๆนี่เป็นรูปรถ
้ ใช่รูป อ่ารูปสุนัขรูปป่าอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่แพงพวกนี้เขาก็จะแบบอุ๊ย
อืม ตื่นเต้น
อยากกินใช่
ว่าเอ้ยวันนี้มีอะไรแปลกๆด้วย
ได้ได้ช่วยกันทำ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูเมนูเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
วันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่
ผัดซอสลูกไก่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
ผัดผัดผัดซอสลูกไก่จะเป็นยังไงนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็วัตถุดิบแรกก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ตามด้วยผักต่างๆ
อืม
ผักก็มีบรอกโคลี่ค่ะหั่นอันนี้เราก็อาจจะบอกเขาว่าอ่ะเป็นดอกไม้เป็นเป็นต้นไม้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แฮมค่ะ
อืม นี่เป็นแฮม
ค่ะก็เป็นแฮมรูปต่างๆนะคะก็จะมีนี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีอะไรบ้างอะคะเนี่ย มีหลายสีเลย
อ่าสองสีตัวสีขาวอันนี้เราใช้แกนของบรอกโคลี
แกนมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวต้นมันนะคะก็เอามาปั๊มแล้วก็แครอทก็เอามาทำเป็นดอกไม้เป็นรูปตัวเลขก็มีนะคะข้าวโพดอ่อนค่ะแล้วก็สาหร่าย
อืม นี่เป็นสาหร่าย
ค่ะตัวนี้เราก็ให้น้องเขาตัดได้
อ๋อ แบ่ง อ่ะอันนี้ไฮไลท์เราเลย
นี่ ไฮไลท์เราตัวนี้นะคะก็เป็นไข่นกกระทา
ไก่ไข่นกกระทา
ใช่แล้วก็เติมงาเป็นลูกกระตายแล้วก็เป็นแครอท
อืม ก็เป็นจมูกเขา
อืม ใช่
อืมทำออกมาน่ารักมากเลย
ทีนี้ก็ได้ลูกไก่
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
นูสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่ เป็นไงบ้างคะสำหรับเมนูในวันนี้ คุณพ่อคุณแม่คงจะได้ไอเดียดีๆนะคะ สามารถนำไปดัดแปลงทำที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย